And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขันบอมสกี้ฟุตบอลลีกหรือ BCL กันต่ออีกสักครู่หนึ่งในวันนี้นะครับมาดูซีซั่นที่ 124 กันบ้างครับซีซั่นฟูลทีมชาตินะครับบรรยากาศในรอบคัดเลือกครับคู่ที่ 37 ครับเป็นการพบกันระหว่างฟูลทีมชาติฝรั่งเศสครับเล่นโดยคุณน็อตแชมป์2สมัยนะครับพบกับฟูลทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับเล่นโดยคุณไอซ์จะสนุกจะมันแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมน็อตฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมไอซ์นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
ประวัติการแข่งและผลงานใน BCL ของทั้งคู่นะครับคุณน็อตเนี่ยลงแข่งมา 20 ครั้งนะครับได้แชมป์ไปแล้ว 2 สมัยด้วยนะครับประสบการณ์มากกว่าแต่ว่าฝั่งของคุณไอซ์นะครับถึงแม้ว่านี่เป็นการลงแข่งครั้งที่ 3 แต่ก็เคยได้อันดับ 3 1 ครั้งแล้วด้วยนะครับมาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งฟูลฝรั่งเศสของคุณน็อตนะครับใช้ 4-2-1-3 กับสไตล์ quick counter ครับประตูเป็นไม้เมยองครับคู่เซนเตอร์ไดโยอุปาเมกาโนกับลาเฟวารานแบ็กซ้ายลูคัสเอนองเดสครับแบ็กขวา แบงจาแมงปาวานะครับมิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนนะครับออเรียงชูอัมเมนี่กับเอ็งโกโลกองเต้ครับตัวรุกอองตวนกิสมันครับปีกด้านซ้ายนะครับอแลงแซงแม็กซิแมงครับด้านขวาอุสมันเดเมเล่ครับหน้าเป้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคาริมเบนเซม่านะครับส่วนทางฝั่งเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ของคุณไอซ์นะครับ 4-1-2-3 เหมือนกันแต่ว่ายืนต่างกันนะยืนสูงกว่านิดนึงนะครับสไตล์ quick counter เหมือนกันครับประตูใช้เป็นจัสเปอร์ซิตเลเซนนะครับผมคู่เซนเตอร์วาจิลฟานไดกับมัตไทเดลิกนะครับแบ็กซ้ายเดลิบินนะครับแบ็กขวาเจเรมี่ฟิมปงนะครับมิดฟิลด์ตัวรับแฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์ตัวรุก2คนนะครับใช้เป็นดอนนี่ฟานเดเบกกับจอร์จินิโอไวนาดุมนะครับปีกซ้ายเนี่ยคอรี่คักโปนะฮะร่างเก่าที่เป็นร่างอาแจ็กซ์นะครับปีกขวาสตีเวนเบิร์กไวครับแล้วหน้าเป้าเมมฟิสเดอปายนะครับ รอบคัดเลือกแข่ง 2 นัดเย้าเยือนนะครับตั้งเวลา 6 นาทีนะฮะไม่ได้ปรับเปลี่ยนเวลานะครับผมใครชนะเข้าสู่รอบถัดไปนะครับผมใครแพ้ตกมาสายล่างนะครับผมฝรั่งเศสเจอกับ The Netherlands หรือว่าฮอลแลนด์ครับผมเอาละครับเกมเริ่มครับฝรั่งเศสของคุณน็อตเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดน้ำเงินนะครับเบนเซม่าแตะยาวเดลิก เกือบจะได้หลุดนะจังหวะแรก ฉาบฉวยโอกาสได้ดีแล้วดักได้ด้วยครับคริสมันให้มาที่เบนเซม่าได้ยิงก่อนเลยก่อนอื่นต้องขอทักทายก่อนนะครับ ฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ของคุณไอซ์นะครับก็มากับชุดสีส้มนะฮะบุกจากขวาไปซ้ายอัศวินสีส้มครับไวนาดุมนี่ใช้เป็นไวนาดุมยืนคู่กับฟันเดเบกนะครับผมตัวรุกมิดฟิลด์ตัวรุก2คนนะครับตอนนี้ฟันเดเบกออกมาที่กักโปครับไปที่เดปายแตะสั้นๆชูอามินี่ดักได้ครับอุปาเมกาโนยัดใกล้ๆครับผมได้พลิกนะครับกิสมันเบนเซม่าชี้แล้วครับขอตรงนี้แต่ว่าเลือกไปที่แม็กซิแมงตวัดมาที่เบนเซม่าจะคืนที่กิสมันก็โดนดักแต่แม็กซิแมงดักคืนได้ครับไหลมาที่เบนเซม่ายิงติดเซฟแล้วย้อนมาก่อนครับยังไม่ซ้ำทันทีกองเต้รอจังหวะสั้นๆครับชูอาเมนี่ยิงติดบล็อกดิยองอีกครั้งหนึ่งบอลฉลับไปเข้าทางเบิร์กไวแต่งมาให้กับเดปายอ้าวบอลไปเข้าทางกองเต้เบนเซม่าเดมเบเล่มาที่กิสมันโอ้โหออกแรงเหนื่อยตั้งแต่ต้นเกมเลยครับจัสเปอร์ซิตเซนครับผู้รักษาประตูของเนเธอร์แลนด์คุณไอซ์โอ้โหนี่บุกหนักตั้งแต่ช่วง10นาทีแรกครับแต่ก็ยังไม่มีประตูนะ15นาทีครับกิสมันเปิดเข้าไปแล้วอุปาเมกาโนเคลียร์แล้วโค้งอีกแล้วบอลปีนเข้าประตูไปเฉยเลย เป็นประตูขึ้นนำของคุณน็อตครับไม่ได้เป็น own goal ด้วยนะครับมีตัวเฝ้าเสาอยู่เป็นเดลิบินหรือเปล่าครับ เหมือนหม่งเข้าประตูตัวเองนะแต่ว่าเครดิตเนี่ยเป็นเดมเบเล่นะครับผมหม่งเข้าประตูไปนะ16นาทีครับขึ้นนำไปก่อนครับคุณน็อต1-0แหมบุกหนักแล้วก็ได้ประตูจนได้ครับแล้วเอาบอลคืนมาได้ด้วยครับกองเต้เบนเซม่าออกมาทางขวาครับกิสมันจ่ายเบิ้ลมาที่เดมเบเล่ข้างในมี2คนครับเดมเบเล่ chop turn แล้วปั่นด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โห โอ้เล่นด้วยความมั่นใจเลยครับคุณน็อต และเป็นคนเดิมครับเดมเบเล่ครับแต่ลูกนี้สวยกว่าครับจังหวะตัดเข้ามาข้างในแล้ว chop หนีฟานไดครับแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห ใส่ skill chop turn ก่อนยิงด้วยนะครับยิงด้วยซ้ายเอาแล้วครับ20นาทีได้ไป2ลูกครับฝั่งฝรั่งเศสของคุณน็อตนะครับ ต้องกลับมาสู่เกมให้ได้นะครับฝั่งคุณไอซ์ ไวนาดุมมาที่ดอนนี่ไฟเดเบกออกซ้ายครับกักโปถึงหรือเปล่าครับปาวาเอาไปปั๊มขึ้นไม่ได้ครับกักโปเลียดเลียดแล้วยิงเดปายเอาง่ายๆเอาประตูได้เหมือนกันเมมฟิสเดปายเนี่ย แล้วมีปาวาเนี่ยมาดักบอลได้แล้วนะครับแต่ว่าบอลหลุดเท้าเสร็จกักโปครับไหลสั้นๆลูกนี้ครับผมเลียดเลียดเฉียดเข้าไปนะฮะแล้วยิงตามน้ำด้วยซ้ายนะครับเมมฟิสเดปาย ไม่ต้องตามหลังนานครับผมเพียงแค่4นาทีฮะได้คืนมา1ลูกแล้วนะครับคุณไอซ์ แล้วเล่นไหวทันทีแต่โดนเดลิกแย่งได้ จังหวะเขี่ยของคุณน็อตต้องระวังด้วยนะครับไอซ์จังหวะเขี่ย2ครั้งนี่เกือบจะได้หลุด2ครั้งแล้วนะครับ ออกมาทางขวาครับฟิมปง ไปที่เบิร์กไว ไวนาดุมโดนกองเต้ตัดครับเป็นบอลของฝรั่งเศสชูอาเมนี่ออกไปริมเส้นฝั่งซ้ายครับแม็กซิแมงมีเพื่อนวิ่งนำทางมาแม็กซิแมงโยกเข้าในแม็กซิแมงจะกระชากไปต่อแล้วได้หรือเปล่าฟานได เล่นพรีเมียร์ลีกด้วยกันครับจับทางได้ ซีเดเซนเอาจ่ายไปให้กับแม็กซิแมงยิงลูกนี้ติดบล็อก ตกใจเลยครับ จัสเปอร์ซีเดเซนนะครับ ยังดีที่มีฟานไดช่วยบล็อกได้ครับเกือบไป แล้วไม่ได้เตะมุมด้วยนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ ตั้งตัวตั้งสติก่อนสตาร์ทให้ได้ครับ ฟานได ออกมาทางขวาครับเจเรมี่ฟิมปง ข้างในครับไวนาดุม แต่สั้นๆไม่ถึงฟานเดเบคครับวาลานโฉบมาแล้ววาลานมาเองครับเดมเบเล่วาลานจะให้หรือเปล่าเดมเบเล่ไม่ให้วาลานครับให้มาที่กิสมันฝั่งขวาวาลานยังอยู่ <laughs> ปาวาย้อนมาเลยครับกองเต้ย้อนไปแล้วย้อนไปแล้วยังปั๊มไปได้หรือเปล่าไม่ได้คือก็ไม่ได้รีบนะครับคุณน็อตเพราะว่าเซนเตอร์หลุดตำแหน่งมาด้วยนะครับเอดองเดสดักได้ครับมาที่แม็กซิแมงให้ง่ายๆเบนเซม่ายิงตามน้ำติดบล็อก ฟานไดครับแล้วเอดองเดสยังเก็บได้อยู่กองเต้ตวัดมาข้างในชูอาเมนี่หาตัวฝากครับกองเต้ไปต่อไม่รอแล้วนะเดมเบเล่เบิ้ล one two กับกองเต้แล้วจ่ายชิ่งคืนตรงนี้ก็ แรงครับออกหลังไป ซีซั่น full ทีมชาตินะครับก็สามารถเลือกใช้นักเตะที่ยังไม่ได้แขวนสตั๊ดนะครับผมมาร่วมทีมได้เลยไม่จำเป็นต้องนักเตะที่ติดทีมชาติหรือไม่นะครับเปรียบเสมือนเราเป็นผู้จัดการทีมเองนะครับเรียกนักเตะมาติดทีมชาติได้ด้วยตนเองเลยนะครับแต่ยกเว้นนักเตะที่แขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับผมเอามาใช้ไม่ได้นะครับ
There will be 1 minute added time.
ทด1นาทีครับ เป็นเพย์บุกของเนเธอร์แลนด์โอ้โหอาจารย์ไม่ให้บุกเลยนะครับผมจบ45นาทีแรกนะครับผมฝรั่งเศสของคุณน็อต2นะครับผม เนเธอร์แลนด์ของคุณไอซ์1นะครับโอ้โหยิงไป8ครั้งนะครับมีโอกาสยิงมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับโดนคุณไอซ์สวนไป1ดอกก็ได้มา1ลูกนะครับแต่สกอร์ยังห่างแค่1ลูกครับอะไรก็เป็นไปได้ครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน อีก45นาทีนะครับแล้วก็รอบคัดเลือกนี้แข่ง2นัดเจ้าเยือนด้วยนะครับ เอาดักได้สวยครับกองเต้ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองนะครับแทงมาตรงนี้แม็กซิแมงมาดวลกับฟันได้อีกแล้วครับแม็กซิแมงใช้ความเร็วแม็กซิแมงจะไปต่อเปิดเข้าไปข้างในเบนเซม่าไม่ถึงบอลไปถึงฟันเดเบกลงมาช่วยนะครับ จะสวนได้หรือเปล่าครับไวนาดุมเดอปายเบิร์กวายโอ้ไวนาดุมเดอปายเดยองโอ้โหแล้วเล่นจังหวะเดียวสวยครับกักโปแต่งนิดนึงกักโปเข้าขวาเดยองโอ้โหบอลหลุดเท้ามันย้อนหลังไปนิดนึงนะครับแหมพลาดโอกาสการลุ้นตีประตูตีเสมอนะครับแล้วต้องตั้งรับให้ดีด้วยโอ้โหทุ่มทั้งตัวครับเดลิบินบอลยังไม่ออกครับย้อนมาที่เดลิก ไปที่เดยอง เดลิบิน กักโป ให้ตรงนี้ได้หรือเปล่าครับฟานเดเบกทันหรือเปล่าทันอยู่แต่ว่ามีกิสมันมาซ้อนอีกด้วยนะครับและบอลออกข้างไปเหมือนจะไปโดนฟานเดเบกออกนะครับเป็นลูกทุ่มของฝรั่งเศสครับ เอาไปทุ่มคืนเขาเฉยครับน้ำใจนักกีฬา <laughs> แต่ก็ยังเอาบอลคืนมาได้ครับเดมเบเร่ ข้างในครับกิสมันยังไม่มีหยุดเกมนะครับยังเล่นต่อเนื่องไปเหลือเวลาในสนามอีก30นาทีครับบอลเป็นของ
The attendance for this match was 71,898.
ฮอลแลนด์ครับเบิร์กวายย้อนมาที่ฟิมปงเบิ้ลคืนเบิร์กวายครับ ผ่านเอนโดเดสได้ครับข้างหน้ามีวารานครับเบิร์กวายเปิดเข้าไปเดอะปายขวิดลูกนี้ ขวิดแบบเฉือนๆครับเชือดเฉือนประตูโอ้ประตูตีเสมอครับแล้วเป็นคนเดิมเช่นกันนะครับเมมฟิสเดอปาย โอ้ฝั่งเดเบเล่ของฝรั่งเศสก็ยิงได้2ครับเดอปายก็2เช่นกันครับเอาไปคนละ2สกอร์กลับมาเท่ากันแล้วครับคุณไอซ์โอกาสไม่ค่อยมีนะครับแต่ได้สวนกลับมาแล้วแบบจังหวะมันได้ลุ้นนะครับจังหวะชิงจังหวะเล่นสวนกลับบอลชิงจังหวะเดียวนะทำได้ดีมากนะครับเอาละฮะฝั่งของคุณน็อตจะเปลี่ยนแผนเหมือนกันนะครับเป็น 4-1-2-3 เหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่า ปีขยับขึ้นสูงนิดนึงนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวรุกนะครับ โอ้โหนี่ใส่มาเป็นชุดเลยฮะ5ตัวหน้าครับผมเปลี่ยนหมดแผงเลยครับผม เปลี่ยนทีเดียว5ตัวครับ โอ้โห ที่เห็นนี่มีเอ็มบัปเป้นะครับแทนเบนเซม่านะครับโคมันลงมา
Substitution on the field.
ทางขวานี่เดียบี้หรือเปล่าครับแล้วก็
Number 14.
มีเอ็นคุนคูนะครับผมแล้วก็
Number 10.
อาเดเลบิโอนะครับลงมาแล้วเอ็มบัปเป้สัมผัสแรกครับเปลี่ยนโลกเลยไหม
Dembele. Number 6.
โอ้โหนี่ชาบฉวยโอกาสได้ดีมากนะครับจังหวะเคลียร์ของคุณน็อต
Griezmann. Number 13.
เกือบจะได้ประตูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
Conte.
จากบัปเป้นะครับ
Number 11.
แหมประธานลงมาก็มีโอกาสลุ้นตั้งแต่จังหวะแรกเลยนะครับ
Benzema. Coming on the field,
มูซาเดียบี้นะครับไปเล่นเป็นปีกขวานะครับเดลิบิน
number 8,
ตอนนี้ฟานเดเบก ฝั่งฝรั่งเศสเปลี่ยน 5 ตัวแต่ฮอลแลนด์ตอนนี้
Number 19,
โอ้ยังเห็นเป็นนักเตะชุดเดิมนะครับแล้วก็
Moussa Diaby.
นักเตะส่วนใหญ่เป็นนักเตะ standard card ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะใกล้เวลาที่จะหมด stamina แล้วนะครับบางตัวอาจจะอัพไม่ได้ตันด้วยนะครับเนี่ยเจเรมี่ฟิมปงครับยัดไปที่ไวนาดุมโดนวาลานฮะแย่งบอลมาได้เอ็นคุณครูย้อนมาที่ชูอาเมนี่โดนเดยองดักครับเดยองไปข้างในกักโปไหลนิ่มๆเดปายยิงลูกนี้
Number 12, Nkunku. Number 2, Rabiot. Number 7, Mbappe.
ติดเบยังครับเกือบไปโอ้เกือบแฮตทริกครับเมมฟิสเดปาย เล่นเอาจังหวะเล่นเอาเชิงนะครับผมเล่นนิ่มๆจ่ายชิงแทงทะลุช่องมาแล้วได้ลุ้นด้วยนะครับดักได้แล้วครับเดยองไปที่ไวนาดุม ออกทางขวาครับเบิร์กไวให้ข้างในเล่นจังหวะเดียวเอาอีกแล้วครับแม่เมมฟิสเดปายนี่อันตรายเหลือร้ายเหลือเกินไปแล้วครับเอ็นคุณ ครูมากัน4คนครับฝรั่งเศสกระจายกำลังไปแล้วครับลาบิโอให้ที่เดียบี้โยก เดลบินยังเก่าอยู่ครับยังดักไม่ให้ใส่ double touch ได้ง่ายๆครับแล้วจ่ายมา 2-3 จังหวะจะถึงเดปายแล้วเอโนเดสดักได้สวนกันไปสวนกันมานะครับตอนนี้เหลือ10นาทีสุดท้ายจะเป็นของใครครับลาบิโอให้มาที่เอ็นคุณครูจับแต่งนิดนึงโอ้ยบอลหลุดเท้าแต่บอลยังเข้าทาง เกือบไป แหมยังดีที่ลึกเข้ามือของเสียเส้นนะครับ ช่วง late game นี่ดูเหมือนว่า ตัว stamina ความอึดของฝั่งเนเธอร์แลนด์จะเป็นรองแต่ก็เหมือนจะดุดันขึ้นนะครับเปิดเกมลุกเข้าใส่มากขึ้นนะเบิร์กวายมาอีกแล้วครับเบิร์กวายข้างในมีเดปายจะไหลให้เดปายก็ติดวาลานนะเคลียร์ไว้ก่อนแล้วบอลมาเข้าทางเนเธอร์แลนด์ต่อครับเบิร์กวายเปิดเข้าไปกักโปโขกลูกนี้ชนคาน ว้า ทำเป็นเล่นไปนะครับจะ ทำประตูขึ้นนำได้เหมือนกันนะครับคุณไอซ์ ดูอีกทีนึงครับกักโปควิดโอ้โหฝรั่งเศสตรงนั้น3คนไม่มีใครขึ้นเลยนะครับ ดีที่ไปโดนเหลี่ยมคานบนนะฮะ ออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับตอนนี้เข้าสู่นาทีที่89นะฮะ88 89แล้วนะครับ เพนี้จะเป็นของใครครับจุดพลุไปข้างหน้าเดียบี้ขึ้นมงเช็ดไป
Two added minutes has been indicated.
ดาบิโอ ครับโอ้เป็นของฝรั่งเศสได้บุกเลยครับโคมัน speed เข้าในโคมันเปิดเข้าใส่แล้วย้อนหลังฟาดเลยแล้วกันโอ้โหเตียก็หน้าเน็ตเลยครับ ย้อนหลัง จักรยานอากาศครับของคิเลียนเอ็มบัปเป้ก็ได้ลุ้นฝั่งละ1ดอกนะครับก่อนจบ90นาทีฮะโอ้โห จุดพลุมาจานเป่าหรือยัง เป่าสักทีครับผมนึกว่าจะให้เล่นต่อโอ้โหได้ลุ้นฝั่งละ1ครั้งก่อนหมด90นาทีนะครับจากกักโปแล้วก็เอ็มบัปเป้ฮะแต่ก็ได้แค่ฉิวเฉียดครับผมนัดแรกเสมอกันไป2-2นะครับอย่างที่บอกไปนะครับผม รอบ คัดเลือกนะครับเราแข่งแบบ2นัดเย่าเยือนนะครับเดี๋ยวรวมประตูได้เสียกันนะครับใครมากกว่าก็เข้าสู่รอบถัดไปนะครับดูเหมือนว่านัดที่2นี้คุณน็อตจะเปลี่ยนแผนเป็น 4-2-2-2 นะครับส่วนฝั่งเนเธอร์แลนด์ของคุณไอซ์ยังใช้แผนเดิมครับ 4-1-2-3 นะครับ เอาละครับ เล่นกันมา1
Hello, everybody, and welcome to today's match.
แมตช์เต็มๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็รู้ทิศรู้ทางกันบ้างแล้วล่ะ นะมาตัดสินกันที่นัดที่2นะครับจะต้องมีผู้ชนะผู้แพ้เข้ารอบต่อไปแน่นอนครับ เกมเริ่มแล้วนะครับใช้ฝั่งเดิมเสื้อชุดเดิมนะฮะไม่มีซักเสื้อเลยครับผู้ชมก็ซื้อตั๋วมาครั้งเดียวได้ดู2แมตช์เลยนะ <laughs> จินตนาการดูผู้ชมในสนามดิอัศจรรย์น่ะเสื้อสีส้มเต็มเลยนะครับท่าน <laughs> เราจะเป็นผู้ชมฝั่งเนเธอร์แลนด์หรือเปล่า <laughs> จินตนาการต้องเยอะหน่อยครับเกมนี้เอาละครับเบิร์กไวทางขวาแบ็กซ้ายหลุดครับเอโนเดสหลุดไปครับเบิร์กไว stunning เปิดเข้าไปโอ้โหไปเคลียร์ออกมาได้ครับกักโปรออยู่แล้วนะครับฝรั่งเศสเก็บได้ครับแม็กซิแมงไปที่เบนเซม่าคืนแม็กซิแมงใช้ความเร็วข้างในนั่นมีกิสมันรออยู่ครับแม็กซิแมงไปต่อฟานไดกระแทกกระแทกกระแทกเราไปเสียบเขา น่าจะกดจริงนะครับแม็กซิแมงดีที่ไม่โดนฟานไดไม่งั้นอาจจะโดนเหลืองหรือแดงได้นะครับ บอลกลับมาเป็นฝั่งของเนเธอร์แลนด์ครับออกยาวๆกักโปมงชงไปข้างในเอาไปบอลย้อนหลัง2คนเลยนะครับเป็นบอลของฝรั่งเศสครับ เดมเบเล่มาดวลกับบินครับเข้าไปข้างในกิสมันจะตวัดโดนลุม2ลุม2ลุม3บอลยังเข้าทางเบนเซม่าให้ที่แม็กซิแมงจิ้มต่อติดฟิล์มปงขี่ออกมาได้อ้าวบอลมาเข้าทางฝรั่งเศสแต่ว่า อะไรฮะ ฟาวเลยครับ เอากิสมันไปฟาวครับ น่าจะจังหวะ ส่งมาแล้วกดยิงนั่นนะครับกลายเป็นสไลด์ไปเลยนะดีที่ไม่โดนเหลืองนะครับ เป็นฟรีคิกของฝั่งเนเธอร์แลนด์คุณไอซ์ครับ ซีเลเซนครับออกมาทางซ้ายบินเบิ้ลเฮ้ยระวัง <laughs> ระวัง วิ่งให้เสียวไปงั้นนะครับกิสมัน เดยองครับเดปาย เล่นบอลจังหวะเดียวแม่นมากนะครับคุณไอซ์ชมไม่ได้เลยบอลเสียเลย <laughs> แต่จังหวะชิ่งเนี่ยคือน่ากลัวทีเดียวนะครับเดยอง ย้อนมาก่อนครับ ฟานได <laughs> ไม่มาทางนี้เดี๋ยวโดนดักครับอ้าวดักได้จนได้เอาเตะอัดไปหนึ่งทีฮะเอากำไรเตะหนักอีกหนึ่งทีเอาบอลขึ้นมาได้ครับเนเธอร์แลนด์ ตั้งใหม่ครับฟานไดระวังโฉบด้วยนะครับนี่คุณไอซ์ก็ไม่กล้าจ่ายขวางสนามมานะครับเพราะว่ากิสมันนี่รอโฉบอยู่แล้ว บอลฉลับแม็กซิแมงออกนะครับเป็นลูกทุ่มของเนเธอร์แลนด์ เซเรมี่ฟิมปงฮะ สั้นๆครับเบิกวายเอาไม่ถึงฮะโดนขโมยแล้วฝรั่งเศสจ่ายขวางสนามมาเดมเบเล่ยัดไปกิสมันคืนเดมเบเล่กิสมันไปแล้วเดมเบเล่ข้างหน้ามีบินครับเดมเบเล่ใช้ความเร็วปาดเข้าไป บอลค่อนข้างเบานะครับเข้ามือของซิเลเซนครับกว้างยาวๆไปทางขวาครับ เซเรมี่ฟิมปง เล่นทางขวาครับเบิกวายข้างในดีกว่าไวนาดุม เดยองหมุนตัวจ่ายเป็นจังหวะได้เปรียบครับกักโป เดอปายไปแล้วครับแล้วจ่ายตรงนี้เอาบอลกระชอกเข้าทางฟานเบก รีบจ่ายไปหน่อยครับ ดูเหมือนว่าฝั่งของคุณไอซ์เนี่ยเล่น11ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลยหรือเปล่าครับ โอ้นัดแรกก็เหมือนจะใช้11ตัวจริงตลอดเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่ามีหัวตกมีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะไม่เป็นอุปสรรคในนัดแรกนะฮะ <laughs> เล่นยังไงครับเนี่ยโอ้โหข้ามไปได้ยังไงไม่รู้ครับแม็กซิแมงแต่จ่ายไม่ดี ลากเลื้อยไปอย่างพระเอกเลยครับแต่จ่ายอย่างตัวประกอบ ไวนาดุมมงเช็ดมาฟิมปงเบิกวายขอแล้วครับไม่ให้ฮะให้ข้างในที่เดปายไม่ถึงฮะอุปาเมกาโนเคลียร์มาช่วยอาเมนี่กองเต้เบิร์นโอติดส้นเท้าของไฟเดเบคครับยังไปเข้าทางฝรั่งเศสครับแม็กซิแมงมาดวลกับฟิมปงแม็กซิแมงไขว้ลูกหลังมาที่เตโอเอร์นันเดสครับเตโอเปิดลูกนี้ชกออกมาก่อนครับแล้วเบนเซม่าหวดย้อนทันทีจบเลย1-0ครับจากคาริมเบนเซม่า โอ้โหจัสเปอร์ซิเลเซนนะครับเคลียร์ด้วยการชกออกมาแต่บอลมันไม่ไปไหนครับแม่ดูลีลาของแม็กซิแมงครับให้เตโอเอร์นันเดสนะครับ แล้วเปิดมาตรงนี้ชกออกมาได้แต่เข้าทางเบนเซม่านะครับเพชรฆาตอยู่ตรงนั้นก็เสร็จเลย เอาละครับมีประตูแรกแล้วครับ1-0นะฮะเป็นฝั่งของฝรั่งเศสคุณน็อตเหมือนเดิมครับ มีประตูแรกก็ต้องดุเดือดมากขึ้นนะครับเหมือนกับนัดแรกเลยครับจ่ายไม่ดีครับกักโปดักได้บอลเข้าทาง เอาละเบิร์กไวหมุนตวัดมาที่ไวนาดุม45 นาทีครบแล้วนะครับนี่เพย์สุดท้ายของครึ่งแรกครับได้เปิดครับฟิล์มปงเปิดเข้าไปข้างในแล้วหมูปาเมกาโนเคลียร์มาจานเป่าจบเลยครับ45 นาทีแรกนะครับฝรั่งเศสของคุณน็อต1เนเธอร์แลนด์ของคุณไอซ์0นะครับดูเหมือนว่ารู้ทางกันแล้วจะค่อนข้างตึงขึ้นนะครับคุณน็อตก็มีโอกาสยิงไปครั้งเดียวแต่ก็ได้มา1ประตูนะฮะส่วนคุณไอซ์เนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ต่างกันมากนะที่สำคัญประตูรวมก็ยัง3-2นะครับ เอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะฮะฝั่งฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ของคุณไอซ์จะใช้ชุดเดิมตลอดรอดฟ้าอ้าวหลุดไปแล้วครับเดอปายจิ้มลูกนี้ติดจักรแลครับ โอกาสทองของเมมฟิสเดอปายโอ้ไปติด super save ของไมค์เมยองครับ ดูฮะโอ้โหโฉบมาแล้วจิ้มเกือบจะลอดขานะครับ เดอปายร่าง standard นี่เป็นนักเตะ4ดาวด้วยนะฮะ เป็นลูกเตะมุมของคุณไอซ์ครับเดลิบินครับเท้าซ้าย เรียกเพื่อนมา1ดึงฝรั่งเศสออกมา2ครับ แล้วเปิดเข้าไปข้างในแล้วฟานไดขึ้นโขกมีตัวเฝ้าเสาครับแล้วเดอะปายซ้ำอีกทีนึงมันแป๊กหรือเปล่าบอลเบาๆครับแล้วตอนนี้ฝรั่งเศสจะสวนเลยครับ1-2ฟิมปงกับเดยองห้อยอยู่ครับกิสมันไปเองเลยครับกระชากหนีฟิมปงกิสมันฝืนไปต่อกิสมันหยุดรอเพื่อนนิดนึงข้างในโอ้โหบอลแป๊กเบาอ้าวบอลหลุดเท้าส้มหล่นแบบนี้กิสมันยิงลูกนี้สู่ที่2ครับโอ้โห ส้มหล่นหมูหกใส่เลยครับ จังหวะเกมรับของคุณไอซ์นะครับคือเหมือนไปเอาบอลมาได้แล้วนะครับแต่จะหมุนตัวจ่ายบอลขึ้นหน้าเนี่ยครับ โอ้เป็นตอนนี้ฟอนเดอร์เบกนะครับเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ดูด้วยว่าบอลไม่ได้มากับเท้านะ <laughs> วิ่งขึ้นหน้าเลยนะหมุนตัวจ่าย โอ้พลาดเลยครับจากความผิดพลาดของ ฟอนเดอร์เบกครับผมทำให้ตอนนี้คุณน็อตนะครับได้2ประตูแล้วครับ สกอร์รวมประตูรวมตอนนี้4-2นะครับเบิกหวายแต่อ้อมสวยครับโอ้โห สวยมากครับช็อตนี้แล้วเปิดเข้าไปดอนนี่ฟันเดอร์เบกอ้าวแก้ตัวได้สำเร็จครับ ไม่น่าจะเชื่อเหลือจะเชื่อจริงๆครับต้องชมตั้งแต่เบิกวายครับแต่อ้อมตัวเตโอนันเดสครับแล้วเปิดสตาร์นิ่งเข้าไปลูกนี้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเหมือนรู้ตัวว่าเมื่อกี้ตัวเองผิดพลาดนะครับมาแก้ตัวได้สำเร็จ โอ้โห เอาละครับตีตื้นมาเป็น1-2ครับ อ้าวสกอร์รวมก็ห่าง1ลูกเหมือนเดิมนะครับที่ระวังต้องระวังจังหวะเขี่ยของคุณน็อตด้วยนะครับแกมาเลยได้ลุ้นตลอดนะจังหวะเขี่ยเปิดเข้าไปข้างในเตโอจะแก้ตัวคืนได้บ้าง <laughs> ต่างคนต่างแก้ตัวเอาไปปั๊มมาต้องระวังครับเกมเริ่มไวขึ้นเลยนะครับตอนนี้บอลมาถึงเบิร์กไวเต
The attendance for this match was 71,550.
โอหลุดตำแหน่งไปนะครับวารานต้องมาซ้อนฟิมปง ย้อนไวนาดุมเบิ้ลกองเต้มาซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับวารานนี่ซ้อนกันไปซ้อนกันมานะครับ แม็กซิแมงหมุน1รอบครับไปกองเต้ ดึงนิดนึงฮะชูแอมเมนี่ไปทางด้านขวาครับเดมเบเล่เดลบินจะเข้าดีหรือเปล่าเข้าดีหรือเปล่าขายาวไม่พอแล้วเดลิกต้องมาซ้อนนะบอลปิ้นอีกแล้วครับเบนเซม่าเปิดไม่ได้ครับบอลกระชอกปาวาเก็บได้ป่ะฟานเบกพลาดอีกแล้วแล้วปาวาเปิดเข้าไปโขกโอ้โห super save ของเจสเปอร์ซิเลเซน โขกลงพื้นนะครับอองตวนกิสมัน ดูทีนึงครับไปปั๊มบอลมาได้แล้วโขกหัวเอาชนะฟานไดได้นะครับ ฟานไดก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะ แล้วก็ยังติดขาเหมือนจะติดขานะครับเป็น super save ของซิเลเซนเอาละครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกม มีเปลี่ยนตัวแล้วครับ เอาผู้น้องออกไปนะครับเอนองเดสส่งผู้พี่ลงมาครับ เตโอออกนะครับลูคัสลงมาแต่ใช้แผน 4-2-2-2 นะครับ ไม่ได้กลับไปใช้หน้า 3 นะครับแล้วก็ขยับเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับผมไปเล่นเป็นกองหน้าเลยตั้งเป็นหน้าต่ำนะครับยืนคู่กับเอ็มบัปเป้ฮะแล้วก็คิงส์ลีย์โคมังครับเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับแต่ก็ยัง ยึดมั่นที่แผนเดิมครับเดี๋ยวต้องดูฝั่งคุณไอซ์ด้วยนะครับเนเธอร์แลนด์นี่คือใช้นักเตะชุดเดิมตลอดเลยหรือเปล่า
Substitution on the field. Number 10. Number 3.
แมตช์แรกก็เหมือนจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ
Hernandez.
อย่างที่บอกนะครับช่วง late game อาจจะมีเสียเปรียบเลยครับ
Number 19.
แต่จะรักษาความได้เปรียบ
Benzema.
ได้หรือเปล่านะครับคุณน็อตและตอนนี้ก็นำอยู่1ลูกด้วยนะครับ
Number 11.
เปลี่ยนคนเตะมุมครับเป็นเดมเบเล่ใช้วิธีปาดปั่นก้อย
Griezmann.
หลังเท้าเข้าไปแล้ววารานคอลูกนี้เอาเดลบินเฝ้าเสาอยู่ยังแม่
Coming on the field. Number 9.
เคลียร์ออกมาได้ครับนานๆครั้งเราจะเห็นตัวเฝ้าเสา
Kingsley Coman.
เคลียร์ได้แล้วโอ้โหคอมันโอ้ my goodness เหลือจะเชื่ออีกแล้วครับ โอ้ช็อตนี้ของคิงส์ลีย์โคมันครับ โอ้เดี๋ยวดูตั้งแต่ช็อตโยกดึงนะครับดูฮะจับพักอกแล้วไขว้ลอดขาตัวเองมานะครับแล้ว double touch หนึ่งทีแล้วกด stunning โอ้โห โอ้ส่งเข้าประกวดได้เลยครับลูกนี้3-2ครับได้ประตูที่3จากคิงส์ลีย์โคมันฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็มีเปลี่ยนบ้างนะครับเหมือนจะหลายตัวด้วยนะครับดูในสนามแล้วกันครับใครลงใครออกแต่ดูเหมือนว่าเดปายจะถูกถอดออกไปด้วยนะครับอ้าวแต่เป็นจังหวะของฝรั่งเศสครับได้สวนมาครับเดมเบเล่เอ็นคุนคูเบิลคืนเดมเบเล่ครับเอาแล้วฮะพลังแดงหลอดแดงไม่แดงไม่มีแรงยิงเปิดแล้วโคมันโขกลูกนี้มาตั้งป้อมโขกไปหน่อยบอลย้อยๆเข้ามือของซิเลเซนครับแล้วคว้างไวๆออกมาเบิร์กไวยังอยู่นะครับเอาบอลเข้าทางเบิร์กไวตวัดไปข้างในครับฟิมปงวิ่งนำหน้าบอลครับฟิมปงงัดไปซ้ายสุดกักโปไม่ถึงนะ เป็น ปาวานะครับหมุนคืนไปที่ไหมเมยองครับ ชูอาเมนี่สั้นๆครับกองเต้ ข้างหน้าครับเอ็มบัปเป้ตวัดไปเอ็นคุนคูโยกนิดนึง double touch เล่นกันสั้นๆง่ายๆครับเอายังไงบอลปินเข้าทางฮอลแลนด์ครับเอาละครับโอกาสของคุณไอซ์ต้องเน้นหน่อยครับตามหลัง2ลูกนะครับลูกนี้ต้องมาก่อนเลยฮะถ้าจะตีเสมอได้ลูกนี้ต้องมาก่อนได้หรือเปล่าวาเปกโนยังดักเหลี่ยมได้ดีครับ เดลบินครับยังเก็บประคองมาให้เพื่อนได้ต่อครับเอาละครับโอกาสของเนเธอร์แลนด์ต่อครับโดสโอ้โหนี่ลงมาแทนเดอปายนะครับบาสโดสแต่ว่าจับบอลแรกเสียไปเอาบอลกระชอกเข้าทางเอาไปเอาคืนมาได้ครับเอาละครับได้โอกาสยิงลูกนี้ ตัวสำรองยังเก็บได้ครับทิวโยกทิวเปิดเตะอัดปาวาและบอลออกหลังไปโอ้โหในตัวสำรองมาถึงก็สร้างสรรค์โอกาสให้กับคุณไอซ์ได้เหมือนกันนะครับแต่เวลาจะหมดแล้วด้วยครับ แฟรงกี้เดยอง2ลูกกับเวลาที่เหลืออยู่มันก็พอจะเป็นไปได้กักโบโก้ชนสามเหลี่ยมโอ้โห ติดสามเหลี่ยมหรือติดเซฟครับไปดูอีกทีหนึ่งฮะ โอ้โคดี้กักโปครับโคก แง่งสามเหลี่ยมครับ ไม่ได้เตะมุมต่อนะครับถ้าแบบนี้ โอ้โหก็ได้ลุ้นในช่วงท้ายเกมครับ เกือบไป ใจหายเป่าปากเลยครับเพราะว่าถ้าประตูที่2ของคุณไอซ์มานี่คือมีเสียวเลยครับแล้วทด4นาทีซะด้วยแต่ตอนนี้บอลเป็นของฝรั่งเศส โคมันครับลากจี้ไปริมเส้น ให้ไปที่เอ็มบัปเป้ตวัดคืนมาโคมันเปิดยัดแป๊กแล้วฉลับด้วยนะครับได้เตะมุมด้วยโอ้โหแบบอ้าวไม่ใช่เตะมุมครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูแต่ว่าเวลามันจะหมดแล้ว ทด4นาทีตอนนี้หมดไปแล้ว3นาทีนะครับ ขออีก1ลูกได้เปล่า ขออีก1ลูกไม่ได้แล้วครับอาจารย์ไม่ให้แล้วครับแม่ก็เกือบจะกลับมาได้นะครับคุณไอซ์ นัดที่2นะครับก็เป็นฝั่งฝรั่งเศสของ คุณน็อตนะครับ3นะฮะเนเธอร์แลนด์ของคุณไอซ์1นะครับแต่มีโอกาสยิงเท่ากันเลยนะครับ6ครั้งเท่ากันแล้วคุณไอซ์ก็มาดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับของบอลมากกว่าเน็ตเล็กน้อยนะครับแต่สกอร์รวมก็เป็นคุณน็อตนะครับผมที่เอาชนะไปได้5ประตูต่อ3นะครับฝรั่งเศสของคุณน็อตนะครับผ่านเข้าสู่รอบที่2ต่อไปนะครับผมส่วนเนเธอร์แลนด์ของคุณไอซ์นะครับก็ตกมาสายล่างนะครับผมมาเจอกับบราซิลนะของคุณเอกนะครับแล้วก็แก้ตัวเอาชนะบราซิลของคุณเอกได้นะครับก็ไปสู่รอบที่2เหมือนกันส่วนคุณน็อตนะครับแข่งอีกนัดหนึ่งถ้าชนะนะครับก็เข้าสู่รอบ แบ่งกลุ่มต่อไปนะครับนี่คือบรรยากาศในรอบคัดเลือกนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ